ปุ่นน้องเตี้ยเฮ็ดแล้ว อย่าเลยน้องเตี้ยเอ้ยงัวพาเข้าแล้วป้าตัว บึดึกน้องเตี้ยนี่
กินเดียว
ผู้น้อยๆก็ใจให้พ่อเพิ่นเน่นี่ <laughs> เงียบเงียบยิ้มยิ้ม
ตัวน้อยใจใหญ่
อ้าตัว ใจใหญ่อยู่ งัวกัดกเข่านี่ห่วย ขวดปากงัวเลยน้องเตี้ยเฮ็ดอืมเฮ็ดแบบเอางัวลาบเลยนะ
มันใบลาบได้
บ่ลาบเลย
ตัวนี้แหละมันเห็นมันเลยมันแล่นเลยได้หัวตัวนี้
อืม
มันตี เมื่อวานนี่ก็มันยกแล้วก็ตีเพิ่น
<laughs> น้องเตี้ยนบ่
นะตีเพิ่น
เออเพิ่นกัดกเข่าได้เนาะ
อืม
อืม ทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพบพ่อกับสาบัวคือเก่าคือเดิมอยู่บ้านน้องป่า พุ่น น้องเตี้ย คนขยันของเฮาสบายดี ลามงัวขอคำดงแดงแต่ทั้งน้องเพิ่นกะสี ลามงัวคู่มือ เลาะคันบ่ อืม ให้เอาไปจูงใช่นะน้องเตี้ย ไผ่ไผ่อยู่ ทงหน้าพู อืม โมเมนน้องป่าบ่ ทางน้องเตี้ยเพิ่นค่อยคำลงแดงแล้วก็ จูงงัวเลาะคันนา ลามงัว นาเจ้าบ่นี่ใช่น้องเตี้ย อ่า <laughs> นกของน้องเตี้ย มีสองตัวบ่น้องเตี้ย นกไหน นกน้อยนี่ นกเจ้านี่มีสองตัวบ่ อืมอีหยังจะหกตัวเจ้าว่า อืม ป้าตัวนี้กับ ลามด้วยบ่นะ เอ้ามันบอกกัดก็เข่าบ่ใช่ ป้า ถ้า ถ้าว่ากัดก็เข่าแล้วเพิ่นสิดึงแพ้อยู่บ่นี่ ฮะ อ้า บ่ได้เกี่ยวเนาะ มีแต่ปล่อยลามเอาอีหยังฉะนะ
น้ำชาง
น้ำช้าง
เด้อ
น้ำช้างกินนั่นบ่
มันบัดนาบุแลจังกินกันมันใช้ไว้นี่นะ
เออ ช่วงที่อ่า บ่แม่นหน้าฝนก็คือเฮาชะแล้วก็ น้ำใสเฮาก็กินอยู่นี่บ่
โดย
อืม ขุ่นน้ำขุ่นเอาตัวคือน้ำนองนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เอ้า ถ้าว่ามันกัดก็เข่าดึงแท้บ่คือปล่อยมาหลายโตแท้นี่
ไม่นั่นแหละเห็นไหม
ฮะ มันบอกกินข้าวว่านี่
ถ้าไม่ได้มีอ่ำ
ป้า ปล่อยลามหมดเลย
จะอยู่อยู่แล้ว
เสียงดังกุลุกุโลงบัดนี่ไอ้อันนี้บอกกข้อที่เจ้าว่ามีหมากนะ
โดย
แม่นบ่น้องเตี้ย
แม่นั่นแหละ ยัง
ยังมีอยู่บ่เดียวนี่
จักแล้ว
บ่น้องเตี้ย
หมดแล้ว
น้องเตี้ยกินลายแท้จนว่าบ่เดือนนี่ ลูกเจ้าว่าน้องเตี้ย เอา ขึ้นไปเทิงเลย อืม โมได้ธรรมดาน้องเตี้ยเฮา เพิ่นกะ ผู้น้อยเนาะแต่ว่าเรื่อง ลามงัวจูงงัวกินหญ้านี่ชองชามโต อืม แม่นเบิดบ้านน้องเตี้ยนี่กะ ป้าพุ่น เอ้า ตะกร้าบ่อนน่ะน้องเตี้ย ป้าคือบ่ลำใช่นะ ป้าพุ่นเนาะ ผุยบ่พอไปจักหรอกอันนี้ บ่ได้ใส่ผุยว่าน้องเตี้ยนี่ ผุยบ่ลายเพิ่นว่าน้องเตี้ยว่า กะเข้ากะ ทั้งนั้นก็บ่ค่อยขึ้นปานใดเนาะ อ่าหรือว่าผุยบ่พอ ว้ามีหอดแมงแคง ใครดอกงัวกะ บ่ค่อยกัดกกเข้า น้องเตี้ยเฮานี่เอาลงมาสองสามโตแม่นเบิดนี่เนาะผู้เดียว ผู้เดียวจูง งัวหาโต อืม น้องเตี้ยเฮาบ่ได้ธรรมดา เอาเป็นหยังน้องเตี้ยคือบ่รำนะ กล้าบ่พอบ่ เอาคือบ่รำค่ะ
บางกินรถและหมดแล้วหมดแล้วบ่ข้ามหน้า
เออ
ก็เพิ่นเอากามา
เอาไปผูกบ่นะ
ผูกไว้มันหลายสูง
ข่อยก็ว่าน้ำเจ้าอยู่ ย่านแต่กัดก็เข่านะหลายโตเจ้าเบิ่งบ่ทัน งัวผูกคอแน่บ่ได้ชนเข้าแน่เนาะ ถ้าว่า แล่นไปนี่ก็โอ้ยน้องเตี้ยเฮา ดึงบ่แพ้ด้วยแหละ ถ้าเป็นอา งัวใหญ่นี่เพิ่นสิชนเข้าหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลย นี่ก็คือให้ตาก้า บ่ได้ลำใช่ ก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ อืมก็กว้างอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเลยกว้างอยู่หน้าน้องเตี้ยนี่ ถือว่าพุ่นพุยก็บ่พอแน่ก็เลยอ่าบ่ค่อยงามเนาะ แต่ทางรองพุ่นก็สิคล้ายๆแน่ สามไห้ อืม มีแต่ต้นผักกระแยง แกงหน่อไม้ จากมือได้บ่ได้กินแกงหน่อไม้นะน้องเตี้ย
หลายมือเลย
อ่าเจ้าคือบ่ไปหามาแกงแน่
อืมข้ามไป ไปสู่ไป
หันเปลี่ยนตีนรถบ่ เปลี่ยนตีนรถก็เลยบ่ ก็เลยบ่ได้หันตีนเล็กใส่ก็เลยบ่ได้ไถลำครับ
โดย
อืมตะกี้ได้แสนน้องเตี้ย
ดำมาแต่เก่า
ว่าอันเอารถไปใช้คือว่ามั่งแบบ เปลี่ยนตีนรถนะ
มันก็มีเวียกหลายเวียก
เออ บัดพออัน
หลายอย่าง
ใส่ตีนยางนะก็บ่ได้หันตีนเล็กใส่ก็ เดี๋ยวหน้าสามให้ปะเลยเนาะ อืมบ่ได้ผูกว่าตัวนี้กะ ลุมันเนาะเจ้าเนาะ
บ่จุกมันมีผู้เห็ด
เออ บ่มีจังได๋อ้ายเจ้าก็มีอยู่ เออผู้เดียวเนาะงัวหาตัว
เอื้อยไม้
บ่ได้ธรรมดาเด้นี่
มันยังไปเอาหัวตัวนี้
อืม
แต่เขาก็หนี้กับค่อยนี่แหละ
<laughs> เอ้าก็เจ้าไปใช้นะ
เอาค่อยก็อยู่ได้หมด
อืม ก็เจ้าไปใช้เบิดสะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อืม อันนี้คือปุ๋ยบ่พอตีน้องเตี้ย
เลย
ปีตะเก้างามบ่
จะเก่างาม
เออ ปีนี้บ่ค่อยงามเพิ่นว่าน้องเตี้ยว่ะ อืมข่อยสิย่างกายงัวเจ้า ดีทองงัวเจ้าบ่ดื้อเนาะ กินข้าวบ่
มันยับเสือบ่ได้อะตน
เออ
มันเบิดแต่ว่าอันนี้
<laughs> เจ้าต้องผูกไว้
ถูกหรอ
แล่นนำงัวตัวนั่นสิดื้อแน่เพิ่นว่า กินนะกกข้าว ตัวใดที่บ่กินกกข้าวเพิ่นก็ ลามปล่อยเลย อืม เอาน้องปลาเพิ่นบ่ได้ออกมาช่อยบ่ พุ่นเอื้อยน้องเตี้ยกะ มี หาหกโตกับปล่อยลงมาเบิดเลย มาผูกมาลามอยู่อันไหนาทางน้องเตี้ยเฮา ลุมันขยันอีดี ส่วนทางน้องเตี้ยเพิ่นว่าอยากอันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คนตัวน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนขยัน ดุมันเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็ลุ เพิ่น อืม ก็เจ้าไปหาเฮ็ดบ่นะน้องเตี้ย แม่นบ่ อยู่ลุ่มผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เจ้าลงไปหาเฮ็ด ช่วงนี้ก็เป็นอ่า เฮ็ดบวกจิก ก็บ่แม่นเฮ็ดบวกใหญ่เนาะ เฮ็ดบวกจิก เฮ็ดบวกจิกหรือว่าเฮ็ดอ่าเฮ็ดดินเฮ็ดคา ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็แบบดินชุ่มดินหยังเฮ็ดมักออก เอ้าอันนี้ก็เป็นเลิน อืม คือบ่เฮ็ดเป็นไร่นาเลยนี่ น้องเตี้ยเมื่อเฮ็ดเป็นนั่นบ่เนาะ มากบ่ร้านข่อยน้องเตี้ย
ยันร้านเจ้าบ่มา
เนี่ยแต่เจ้าหั่นนะบ่มักร้านข่อย
ยันร้านเจ้าแหละ
เฮ้ยคือบ่ให้หน้ามาจ้ะอ่าน
เขามีแฟนแล้วเขามี
มีแฟนนะ
ไป คือป้าแฟนเขานะ
ฮะ
ไป แฟนเขาหายบ้า
บ้าจะพามีเลยน้องเตี้ยเอ้ยข่อยเว้าหยอกเจ้าไอ้ซื่อ ข่อยว่าวันน้องเตี้ยเพิ่นใช้กับร้านข่อยเลย น้องเตี้ยเพิ่นว่าแฟนข่อยมีแล้วเพิ่นว่า ข่อยเว้าหยอกซื่อ
ยันแฟนหาจะหันนี้คือเรา
เจ้าอย่าพามีแฟนไหนเจ้า
มีให้เปล่า
ใหญ่ก่อนใหญ่อีกจักหน่อยหนึ่งก่อน ช่วยพ่อแม่เฮ็ดเวียกก่อน เด้อ ให้หันมาเว้าแล หันหน้าหนียิ้มเปื่อยๆหันหน้าหนีน้องเตี้ยเฮา
โอ้โห
เนาะตัวนั้นมันบ่กินข้าววะตัวน่ะ
แบบดื้อไปแล้วคุณ
ฮะ
มันไม่อยากดื้อไปนะ
บ่อยากลื้อถ้าลื้อวิดหูแล้วบ่
โอ้ดื้อกับพอดีถึกมือ
<laughs> ไม่ใส่หัวได้บ่ วิดหูล่าวแล้วบ่
ให้ชีวิตหลังมันนี่เป็นแป้วไปแล้ว
เอ้า เจ้าบ่ย่านบ่มันเตะ ฮะ ให้หันหน้ามาดู บ่ย่านบ่มันเตะนะ
บ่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 ย่าน
อ้าบ่ย่าน จะไปขวดทุกทีบเลย งัวเตะเก่งคือผู้ชายนี่
เวียดนาม
พุ่นไปแล้วไปแล้ว เออ ใช่จักชอบก็น้องเตี้ยหน้าเจ้านี่พุยนะ แม่น สี่ชอบ อืมเพราะว่าหน้าน้องเตี้ยก็ เป็นที่ว่าแบบกว้างเติบกว้างเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะลงไปฮอดลุมพูนแต่ว่าก็เป็นแบบ คล้ายๆแบบหน้าโคกหน้า อ่า สาวได้จักปีเลยน้องเตี้ยนี่ หลายปีแล้วแต่ก็ ต้องใส่พุนใส่พุยให้ ให้ถึงเนาะน้องเตี้ยเนาะ ถ้าเขาใส่หน่อยก็บ่ค่อยงามหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าถ้าว่าใส่ก็ต้องใส่ได้หลายเพราะว่าหน้าก็ เป็นหน้านูนแน่อาจจะบ่ค่อยงามถ้าเป็นหน้ารองนี่โอ้ยงามเลยนี่ หน้ากว้างแค่นี้ก็ได้เป็นร้อยเป็นสองร้อยผู้ได้นี่ อันนี้ไร่ประมาณเท่าไรน้องเตี้ย หกเจ็ดสิบ กะกุ้มอยู่ได้เนาะ อืมเพราะว่าน้องเตี้ยนี่ เพิ่นคนตัวน้อยเนี่ยก็กินข้าวบ่ค่อยหลายเนี่ยหากส่วนมากเพิ่นสิกินมาม่าต้มมาม่า อ่าต้มมาม่ากินส้มกินซอยผู้ น้องเตี้ยเฮานะ
โอ้ยคนนี้กินข้าวมื้อสี่ห้าคาบ
สี่ห้าคาบจะค้ำอ่ะ กินจะค้ำนะ กินแต่ละเทือนะ
หลาย
ฮะ
หลาย
หลายเลย อืม น้ำทางบ่กระปูกิน เออน้ำทางน้ำเสาะ คิดว่ากระปูกัดนะ อ้าว คักปันยัง จักโมงนี่ขึ้นนี่ ป้าสีคำคำพูดแล้วเนาะ อืม สี่ห้าโมง เออคือบ่ไปลามอยู่โคกอยู่หยังผู้ชะ คือบ่ไปลามอยู่โคกอยู่หยังผู้ เออ บ่ได้เกี่ยวบ่ได้หยังเนาะ มีแต่มาจูงเอา อืม เฮาจูงเรื่อยเด้ หญ้ายังปงบ่ทัน ถ้าว่าเฮาไป ลามมาอยู่ป่าอยู่โคกพุ่นก็ถ้าว่าอิ่มนะเฮาก็สิบ่ได้จูงเนาะ
ยาม หลายพองัวก็หลายเด้
โดยอ่ะ
คือว่านั่นแหละแถวเราก็เต็มหมด
สบายดี
โดยสวัสดี
โดยมา แต่สิเกี่ยวก็คือว่าแต่มันฉันเนาะ
แม่น มันสั่นยุ่งยาก
อืม
ถ้ามันยาวยังเคยเกี่ยวใส่กระสอบ
อืม เดือท่อสามให้เห็นบ่ที่บ่ได้ลำ
แม่นมันลำให้แล้วนะ โดยดำไป
อืม หากก้านี่ยังพอมีอยู่เนาะ
แม่นมีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่พอดำแล้วก็บ่ดำ
เออแต่เก่านี่ลำหมดเลย
ดำมันเลย
ปีนี้คือบัวลำจ้ะ
บ่ฮู้แล้วอีพ่ออีพ่อว่าเพิ่นน่ะโอ้ยมันชายมันลาเลย <coughs> บ่ดำก็ยาว่าเออบ่ดำแล้วก็บ่ดำแม่น
เออ เลยปะเลย ทางเท้าพ่อก็เฮ็ดเทือนแน่
แม่นเลย
อืม มือน่ะจักให้ซำคือเฮ็ดลำนาน
บางเทื่อก็ให้น้อยบางเทื่อก็เจ็ดแปดเทื่อก็สิบปลาย
เออ ถ้าถ้าว่าให้แบบนี้ได้จ้ะให้ใหญ่ซำนี้ได้จ้ะ
ให้แบบนี้ก็เจ็ดแปดพู้นแหล้ว
ป้า ลำหน้าจักมือนี่
มันหลายคนเด้โอ้ยไปมือบ่
ฮะ เออ
ไปมือบ่หรือเจ็ดบ่เจ็ดบ่
งัวดึงเพิ่นไป ป้า
ประมาณนี้แหละเป็นหลายคนเด้ให้เขาซอยน้ำ
เพราะว่าให้ก็แบบพอดีให้หน่อยให้ใหญ่เนาะ
แม่นมีแต่ให้น้อย
เพิ่น เพิ่นลำหน้านี่ก็ว่าอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะมือหนึ่งก็บางทีก็เจ็ดแปดเก้าให้ป้าแป๊บเดียวเท่านั้นได้สานี่
ว่าทิศหนึ่งแหละ
คือว่าแหละเนาะหลายคน
หลายคน
อ่าถ้าเวลากินก็
น้อย <laughs> แล้วแล้วเขาแล้วน้ำมันก็พากันไปหมด
ไปใช่นะ
ให้เรื่องเฮ็ดงานไปแล้วแต่ละปี
เอาเจ้าได้สะ
นะ
เจ้าได้สะ
ไปคือกัน
เจ้าไปเฮ็ดเวียกยังนะ
ยังบ่ฮู้บัดนี้
อืม
แต่ละปีน่ะมาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็
ป้ามีแต่น้องเตี้ยได้สะอยู่จ้ะเนาะ
โอ้ยเด็กเลี้ยงงัวเลย
เพิ่นก็อยากไปเลยเพิ่นก็อยากไป
ไปเลี้ยงงัวนะ
เออ
แล้วงานเลยเลยแล้ว
เพิ่นบ่อยากเล่มนะหาอยากไปนะหมู่เนาะ
คำบ่คำบ่เล่มดอก
อืม
หญ้ามันหลายค่ะได้
ติ อืมผุนน้องเตี้ยก็ดึงว่าอึกกระทึกบ่จักทั้งหน้าทั้งหลัง ป้าติดต่อ เดี๋ยวเบิ่งทั้งหน้าแน่เดี๋ยวเบิ่งทั้งหลังแน่ งัวน้อยช่องโตนี่ก็ดีทอบ่ลื้อถ้าว่าลื้อกัดก็เข้าเลยป้าแล่นซ้ายแล่นขวา
ข้าวมันอ่อนท่านป้าแล่ลงมาแล้วก็กินแล้วได้
ฮะ
ว่าข้าวมันอ่อนนี่ข้าวมันแข็งแน่แต่มันเละ
เอ อ ทางปากเพิ่นได้เนาะ
ใบมันซาเด้
อืม
มันก็เช้าอยู่เล็กหน่อย
ติ
หากว่าซ้ำตอนมันอ่อนนะป้ากินดีแล้ว
ให้เจ้าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ใช่นะ
ยังบ่ฮู้บัดนี้ แล้วนะแล้วก็หาไม้บัดนี้แล้วเขา
อื ม ยามเฮ็ดนาก็มาบ่
แม่นไหม
อืม
หาแล้วแค่นั้นบ่มีคนหลาย
มาช่วยน้องเตี้ยเพิ่นลำนาได้ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะ
แต่เราจังไปไหม
บัดเวลาเกี่ยวได้ใช่ประมาณจักมื้อนี่
เกี่ยวบ่ ประมา ทิตย์เนาะเขาเกี่ยวให้ก็อีแม่ไปสู่เกี่ยวไปแล้วนี่ก็เพิ่นไปเกี่ยวเขาจ้างเฮาเกี่ยว
เออ
เพิ่นไปตลอด
ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่นี่
แม่น เฮาว่าเกี่ยวเลยไวก็ดำ
อืม บ่
<laughs> เฮาว่า
โยเกี่ยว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 เฮาบ่ได้ลกกาเลยมีแต่เกี่ยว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 ไป
แม่น มีแต่เกี่ยวฝ่ายเดียวเด้เฮาบ่ได้ปีนซ้ายปีนขวามันไว
อ่า แม่นเฮาเกี่ยวไปเรื่อยๆ
เกี่ยวเฮาไปหบสามหบสี่ได้บัดนี้มันก็ไวเลย
แม่น ถ้าว่ายามลำนะเฮาสิ ไปลกกาแน่ไปลำแน่บัดนี้
แม่น ลำแน่
ต้องนั่น
ยาก ลูกก้าก็ได้อยู่
ถ้าว่ายังบ่มีไผไปก็ยังว่าแบบจังใดเลยถ้ายามลำก็หลายคนยามเกี่ยวก็หลายคนก็ได้เอาไว้
อืม อืม ไปอยู่ดอกเกี่ยวกะ
อืม
เกี่ยวบ่ฮู้คนแฮงใบ เจออีแม่แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวไปจ้างบ้าไป
อืม บันเท่าไรนะ
มันแสนปลายเถื่อก็สองแสนบางเจ้าก็
อืม นาเจ้าของนี่ยังบ่แล้วหัก ไปหาเกี่ยวนาคนอื่นก่อน
ไป แม่ ทางอยู่นะคนอื่น
นาเจ้าของนี่ป้าให้ลูกเต้าเกี่ยว
แม่น
คำมาจมมาเมื่อย
ย้อนไปเด้บ่เทื่อบ่มีเงินใช้เด้
เออ พอได้เงินใช้จ่าย
แม่น
ผุนน้องเตี้ยเพิ่นก็แล่นไปใช่นะ
กินข้าวแล้ว
อืมผุนแล่นกุนๆไปเลย
มันอยากดื้อได้งัวตัวนี้
อ่า ดื้อได้ตัวน่ะเนาะ
อืม
กินกกข้าวนี่กินแรกก็บ่ค่อยนั่นได้ถ้าว่าข้าวม่านข้าวหยังแล้วก็เออผุนน้องเตี้ยเฮ็ดแล้ว
อืม
อย่าเลยน้องเตี้ยเอ้ยงัวพาเข้าแล้วป้าตัว ไปลึกน้องเตี้ยนี่
กินดีแล้ว
ผู้น้อยๆก็ใจให้พ่อเพิ่นเน่นี่ <laughs> เงียบเงียบยิ้มยิ้ม อ้าตัว
ตัวน้อยใจใหญ่
ใจใหญ่อยู่ งัวกัดกเข่านี่ห่วย ปวดปากงัวเลยน้องเตี้ยเฮ็ดอืมเฮ็ดแบบเอางัวลาบเลยนะ
อืม มันใบลาบได้
บ่ลาบเลย
ตัวนี้แรกมันเห็นมันเลยมันแล่นเลยได้หัวตัวนี้ มันตี
อืม
วานนี่ก็มันยกแล้วก็ตีเพิ่น
<laughs> น้องเตี้ยนบ่
นะตีตัวนี้
เออเพิ่นกัดกเข่าได้เนาะ
อืม
อืม
เห็นแล้วก็จะแล่น
เห็นน้องเตี้ยนเนาะ
<laughs> ยาน
เออย่านได้เนาะ
เยอะตี
ยิ้มเก่งหัวเก่งอยู่หัก อ๋อไล่พอเพิ่นได้เนาะน้องเตี้ยกะ
กินแล้วทำแบบกินข้าวยามนี่โยมมันบ่อยากขึ้นเลยแล้วมันมานมัน
อ่า
กินแล้วก็เฮียนเลย
อืมบ่ขึ้นนะว่าเอาชำเข่าออกเข่ามาแล้วก็ถ้าเพิ่นกัดได้ก็ยากยากนี่แหละ
เข้าออก อ่า
บ่ค่อยงามด้วยแหละบัดนี้
บ่ให้ออกเลย
อ่ามีแต่ระวังอย่างเดียว
อืม
ชำย่านกัดกับผู้แล
หาแถวป่า
ลามยวน
ป่าพุ่นละ
แถวป่าแถวหยังผู้แล
เพิ่นบ่อยู่ซะ
หาเห็ดเลย
มีแต่อยากแล่นมาใส่ไหนาโลดแหละ
หาเห็ดดินเห็ดหยัง
เข้าป่า
อืม
มันเคยกินอยู่คันนา
ติ อ่ะจังใดก็เดียวให้ทั้งน้องๆเพิ่นจูงัวเลาะคันก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยหมวกกุ๊บอีหยังก็บ่ใส่เลยฮ้อนหลอกฮ้อนแดดเด้
เดินยากกว่าใส่
เบิ่ง แข้งขาเพิ่นขาวเท่าไรย่างขาวลงไปเรื่อยๆบัดนี้
การอยากใส่
บ่ใส่เสื้อแขนยาว อ่ะจังใดก็เอื้อยกลับก่อนเด้อจ้ะเด้อ
โดย
โดยอาสบายดีสบายดีเด้อน้องเตี้ยเด้อกลับก่อนเด้อ
โดยสวัสดี
เอออย่าตีลายเด้องัวน่ะเด้อพุ่นพุ่นลงไปอีกแล้ว ป้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปวดงัวเลยน้องเตี้ยนี่ เพิ่นมอแต่เบิ่แนมทางหน้าทางหลังบัดแนมทางหลังบัดทางหน้ากัดก็เข้า อ่า เสือกใส่เลยน้องเตี้ยกะ ผลเนาะ ถือว่ากะเก่งอยู่ยอมรับว่าเก่งอยู่ทางน้องเตี้ยกะน้อยอยู่แต่ว่าขยัน อ่ามันเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็ถือว่าชุดยอดอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยถ้าว่าไผอ่า ได้น้องเตี้ยเนาะ เป็นลูกสะใภ้เนี่ยก็โอ้ย ถือว่าโชคดีถึงรางวัล โมเมนที่หนึ่งกับที่สองพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ะจังใดคลิปนี้สาวบัวก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะถ้าว่าสาวบัวเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยได้หลายเนาะ อ่ะคลิปนี้สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี